กับนายออนทัวร์ครับ มื้อนี้ลาบหมูใส่หนังหลายๆพี่น้อง
จ้าค่ะ
นี่
จ้าจ้ามานั่งกับแม่ก็ได้
ไฮไลท์ครับ ผักเมกผักกระโดนผักกระเดาและผักอีหิน
เอาอันนี้ ห้องมาจากไหนกันนะจังเห็น
ธรรมชาติบ้านเฮา
เออ
มามีของกิน
สิกินข้าวหรือสิร้องเพลง
อย่าง
สิกินข้าวหรือสิร้องเพลง
ไม่หลอกสิเป็นหยังเพิ่นอยากฟังเพิ่นอยากฟังหัวใจรัวๆมาพี่น้องเอ้ย
<laughs> ทิวเขามาเฮียไปใส่ไอ้แกะให้ละ
อืม อืมนี่หยัง
เฮียทั้งกินทั้งเล่น
เนาะ เปียอย่าเล่นนะคะ
อืม
ซิมน้ำซุปเบิ้งเป็นเลย
เอาอืม
ไม่
เอา
เขาเอิญว่าน้ำซุปยังไง
หนูไม่อยาก
น้ำซุปหัวไส้เท่าใส่กากหมู
กากหมู
<laughs> อะไรลูกโอ้แต่มันแกะยากจังเนี่ย เอาช้อนออกเร็ว
อืม
อ่า
กินแล้วจะได้กินยา
ได้
เดี๋ยวพาไปหาหมอคอ เจ็บคอเหรอ
ไม่รู้
เอา
น่าจะใช่
น่าจะใช่
อืม
เจอว่าอะไร
น้ำซุปก็อร่อยครับ
มันกินไม่ได้
กินดูก่อนเป็นยังไงลูก
มันก็กินไม่ได้
อืมกลืนไม่ได้
อืม
ติ๊บเข่าไปใส่ เอามาปั้นเลย
อืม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 จอย
ทางไหน เอา
อืม
แห้งบละเอาค่อย
อืม
โอ้สิเปิดพัดลมใส่ค่ะ
กินน้ำไม่ได้
อืมเข้ากันนี่เข้าพริก
กลืนน้ำไม่ได้แล้ว หืม
พริก
เผ็ด
อืม
เผ็ด
อืม
อืม
สดน้ำก็ได้ลูก จะผอมไหม
อืม
อืมอืมเอาก่อน
โอ้ยลองคอดีขนาดเลย ที่จริงกินลาบหมูนี่ต้องคุยเด้
อืมก็เอาไม่กินอะไร
คุย
อืมมาแข่งคมไม่เอา
มาบ้าน
อืม
ยกคัก ให้แต่คนอื่นกินหลายสิเบิดต้นละ <laughs> เพื่อนเพื่อนสะออนเก็บให้เบิดต้นละ
ลวกคักงานตัวเพิ่นปลูกเองครับมาแข่งคม
โอ้ น้ำซุปนี้ก็อร่อยนะลูกไม่เผ็ด ลูกมันกินเขาไป เจ็บคอไหม
เก็บจริงไหม จะได้ไปฉีดยา ไม่เก็บหายเก็บแล้ว
มันกิน
เก็บตรงนี้ไหมเนี่ย
เนี่ยพ่อ
มันคือ กลืนเขาบ่ได้อ่ะ ก็เจ็บมือด้วย
ไปหมอข้องวัดขายผม อืม
รสคำใหญ่หรอ
อืม
เปลี่ยนเสียน้ำซุปแล้ว น้ำซุปกากหมูเรา
เป็นอะไรมัน
อืม รู้สึก
โอ้ในการดีป่ะ
ผักเม็ก ผักเม็ก กระเทียม
คือกระเทียมโทนน้ำหัวไง เฮ้ยกระเทียมไม่แห้งอ่ะ
อืม เนี่ย กลับป่ะ
จากถือแก้มมาอย่างพริก
สูตรไม่เล่น
อืมเนี่ย
อืม
น้ำกระเด็น
น้ำกระเด็นใส่ ใช่ยัง
อืมหอม ผักเม็ก
ของแซ่บเลยนี่
อืม ว่าแบบ
ก่อยลาบสุดยอด
ผักเม็ก
ไม่อยากกิน
ไม่กินก็ไม่กินหรอกไปรอแม่ไป กินข้าวเสร็จเลยพาไปหาหมอไป
ตอนนอนเลย บอก
เจ็บคอ กินยังไม่ค่อยได้ปะกินแต่นมมัน
อืม
พี่กลัวไม่ได้
ไม่กินไม่ได้ จมหนึ่งคืน
มันเป็นโควิดจะบอกเลย ฮะ
มันไปไหนวะ
อยู่อย่างนั้น
มันแบบ เรื่องนี้ฉันไม่
ของเล่นตอนเย็น
เอาเอ็มบออีกเอามาให้น้องหน่อยกับพี่อะไรเหรอ
มันก็มีตั้งหลายอัน
อืมอยากเล่นอันนี้
อืม
น้องอยากเล่น
พุ่งกินจำ
กินอยู่กัดไปไหนไหม
ก๋วยจั๊บกับแกกินเลยวะ
เห็น รู้เรื่องเหรอ
พี่น้องกินหมด น้องกินเขาอะไร เพื่อจมหิวอีก โอ้ยเขาเวิร์ดปั่นนึงแล้ว ไม่ก่อน
ไปกินเขาอ่ะ ท่านอยาก บอก
งงงได้
เฮ้ย
เป็นลูกหมา
แซ่บแซ่บ
ไม่ดูเป็นลูกหมา
จ้ะ
ไหนลูก
เป็นลูกหมา
ไหน
ไม่รู้หมา
ไหน
นี่ไง แต่มันไม่มีขาแล้วก็
แต่เอามาพ่อพ่อ
หืม
เอาพ่อทีเดียว
นี่
ไอ้คือเรื่องพริก
รู้กินบ้าง
กินเลยดิ
กินบ้าง
อืมเขากัดไปเข้าไป
หอมหอมเข้ากัน หนังล้วนๆเนี่ย เนื้อมีอยู่สามขีด
นอกนั้นหนัง อย่าว่าลาบอย่าว่าลาบหมูเหรอลาบหนังหมู <laughs> เอาจังกันเลยดิบางที
พี่อะไรได้มาอยู่นคร
เผ็ดอยู่เด้อ
ของพี่หมดแล้ว
กับบางทีทอดสุดยอดเลย
อืม
โอเคกดกดไป
ลองดูกันเนาะ
อืม
แล้วพี่จะหมดแล้ว พี่หมดแล้ว หนูยังไม่หมด
ปิดไปแน่
หนูนะ
พอหรือเปล่า
ลองดู
ฮะ ไม่ได้สองนาที ไม่ได้สองนาที
อีก
แย่เลยนะ
ใครชนะ
หนู แย่แพ้ ดัง เฮ้ยหนู อยากแพ้
อร่อยนะจ๊ะ นะจ๊ะ
แล้วพี่จะพี่หมดแล้ว
เขาเรียกอะไรเนี่ย
อะไรเหรอ
เอาให้เราดูหน่อย เขาเรียกเก็บกี่มือ
รักเหรอลูกเขาเรียกว่ารักเหรอ mini heart
อืม
อืม
แค่นี้บอก
เห็นแต่ไอดอลเกาหลีเฮ็ดดอกหวา
ไหนไหน
mini heart แปลว่ารักใช่ไหม
ไม่ดูนะแม่
เหรออืมโอเคก็ทำ
ถ้าแบบนี้ก็ได้ถ้าแบบนี้ก็ได้ถ้าแบบนี้ก็ได้
จ้ะ จ้ะ
อืม
แม่ไปอยากได้ว่าแล้ว
โอ้
<laughs> เป็นอะไร ฝนตกแล้วไหมคะล่ะ
แม่ไปอยาก
มาแล้ว
<laughs>
ฝนตก
แม่ไป
อันเรือที่ไหน
ยังไม่ได้ตก
โอ้ เนี่ยก่อน
ลาบหมู
แค่ยัง
อันเรือไหม ใส่ตู้เย็น
บอกแล้ว นี่ในหมอเลยล่ะ
วันขัดเบิด
อืม แหวงกับเมื่อนี่
ฟัง ฟัง
หืม
แม่ ฝนจะตกหรือเปล่า
ไม่รู้เลย
ตัวก็ไม่ร้อน ตอนเย็นห้ามไข้แล้ว ก็อย่าไปหาหมอให้หมอวัดไข้ผม ไปได้ครับข่าวสารการเมืองพี่น้อง เพื่อจะฟังข่าวเนี่ย ผมไปเป็นภาษากับโควิดอ่ะ เปิดตัวสาวคนมากอ่ะยินแต่โควิด ตายโอ้
เออบ่ได้ฟังข่าวอื่นจัก
อืมไม่ได้ฟังข่าวอื่นซ้ำ
<laughs> ข่าวสารอื่นในช่วงนี้
เป็นหยังมันคือประมาณซอยกันแก่เนี่ยให้ให้มันลดลงลดลงเรื่อยๆเนี่ย
ประชาชนแทบสิช่วยเหลือตัวเอง
อืมมันไม่มีอันจะกินอะไรนี่
ฝนจะตกไหมอ่ะ
ผู้ใดก็ย่านผู้ใดก็บ่กล้าออกมาใส่กันใส่คำเลย
หนูชนะ
เนาะ
ฝากบอกไอ้เพื่อนเนี่ย
พี่จะหมดนะเนี่ย
ให้เพื่อนออกมาแก้เถิด
ไอ้ไหน
บ่ควรเลือกบ่ควรเรียกอายอะ
<laughs>
บ่ควรเรียก
เพื่อหาบอกกัน
พี่แพ้
อะไรลูก เหรอ
หนูชนะ
พอแล้ว
ยันหัวปล่อยเพิ่นน่ะ
แม่หลอกหนูแล้ว อะไรอะแก
หัวแสบ
สุดยอดพี่น้อง
ลาบหมู
เสียดายแต่สมัยเราเมื่อคืนนี้ กินแล้วก็นอนพี่น้อง
หนาวอ่ะหนาว
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด
หนาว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 
subscribe อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กูบ้า
ยุงกัด
เอออะไร
ยุงกัด
ครับพอไหมครับมื้อครับ ไปทุ่งนาประพันธ์ครับรอติดตามนะครับกด subscribe ไปเลยครับกดติดตามไปเลยมื้อพอกันครับ